Hello สวัสดีนะครับผมอยู่สงกรานต์นะครับผมวันนี้ผู้ชมนะคะเรามาเอาชีวิตรอด Minecraft กันต่อนั่นเองครับผมเนาะวันนี้นะคะคือปอนเขาไม่ว่างนั่นเองนะผมก็เลยแบบชวนน้องโมเดลมาเล่นเองนะครับผมนะฮะถามว่าน้องโมเดลคือใครน้องโมเดลก็คือไปดูคลิปของโปเต้นะผมเนาะเขาเคยเล่นสกายบ็อกของโปเต้นะฮะวันนี้เรามาทำอะไรครับโปเต้
มาหาหมู่บ้าน npc ครับ ตามล่าหาหมู่บ้าน
ครับผมใช่ฮะและตอนนี้ก็คือแบบตอนนี้ก็คือแบบเขากำลังสร้างฐานรากบ้านอยู่นะครับผมเนาะแต่ถ้าตรงนี้มันก็โอเคแหละแต่มันไม่มันค่อนข้างแต่ก็กากอยู่ดีนะฮะป่ะ เราว่าเราเตรียมอะไรดีโปเต้เตรียมพวกท็อตพวกอะไรใช่ไหม
หาเตรียมบล็อกไว้ด้วยพี่กันหลง
อ่าฮะก็จุดพิกัดก็ได้นี่จุดพิกัดบ้านง่ายกว่า เนี่ย
เหรอ
เออ เนี่ย เนี่ยเออแค่เนี้ยแล้วเราแล้วเราก็จะเดินตามพิกัดมาแค่นั้นแหละ เอาอาวุธไปด้วยนะเอาเอาวงอาวุธไปด้วย
โอเคพี่
ครับเอาวงอาวุธเป็นไหมอะน้องโมเดล เอ๊ะ
เฮ้ยเพื่อนผมโคตรเซียนไหมครับพี่
โอเคโอเคโอเค อ่ากลางวันแล้วฮะ ทิศนั้นนะพี่ไปมาแล้วไม่มีอะไรแล้วว่าเราไปทิศนี้กันดีกว่าท่านผู้ชมเนาะ ขยายสัก สักเท่าไหร่ดี สิบห้าช้างดีกว่านะฮะหารเลขเลขสวยอยู่เพราะเลขสิบห้าหารสามกับหารนี้ได้ โอเค โอ้ว้าว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะพี่อย่าพี่อย่าเพิ่งไปนะพี่รอผมด้วย
ครับ โอ้ยเอาไงต่อดีอะเราเราเราไปที่นั้นก็หาไม่เจออะ เราไปที่นั้นยังหาไม่เจออะเจอแต่เนี้ย เจอแต่แล้วอาหารอาหารก็หายไปหายไปเยอะเลย
เจอดันเจียน
พี่ขอค่าวัวค่าไก่ค่าแกะที่บ้านเลยนะเพราะว่าไม่มีอาหารกินพวกเราจะไม่มีอาหารกินละ
พี่ผมเจอเหมืองโคตรโคตรโคตรสูงอะตอนเนี้ยโคตรสูงมากเอามาทำคลิปรอบหน้าแล้วกันผมทำเสาให้สูงเลย
อ่าฮะ ครับผมพี่ค่าแกะค่าวัวค่าไก่แถวบ้านเลยนะเพราะยังไงมันต้องเกิดอยู่ดีมันจะเกิดใหม่อยู่ดี นะ ไม่งั้นไม่มีข้าวกินอ่ะเอาจริงๆ
พี่พี่พี่แล้วทำไมถึงพวกพี่ไม่กินสาหร่ายสาหร่าย
สาหร่ายมันมันมันใช้เชื้อเพลิงเยอะมันกว่ามันจะเผาอ่ะมันใช้มันใช้เชื้อเพลิงเยอะฮะ อีกอย่างคือทะเลมันห่างจากบ้านเราประมาณประมาณหลายบล็อกอ่ะห่างกันเยอะเลยอ่ะไม่ได้อยู่ใกล้ๆบ้านเรา
ไม่ ผมเจอแล้วน่ะอยู่ใกล้บ้านด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอ
ใช่เมื่อกี้ผมก็เปิดน่ะตรงนั้นไหนที่ผมบอกว่าเป็นที่ไอ้นั่นหมู่บ้านไอ้ไม่ใช่ดิอะไรวะเหมืองดันเจีย
แล้วทำไมเพิ่งบอกอ่ะว่าว่าทะเลอยู่ใกล้ๆบ้านเราอ่ะ
ผมก็ไม่รู้นะพี่
ผมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เดินตามโมเดลไป
มันก็มีวิธีปั๊มปั๊มพลังงานนะก็คือแบบเอาสาหร่ายใช่ปะเอาสาหร่ายอัดก้อนอัดก้อนเสร็จก็ไปเผาต่ออ่ะเออมันจะเป็นการปั๊มพลังงานเลย เอามาโอเค โอ้ยอยากเอาเก็บพี่แอคมาก แต่แบบเหล็กมันหายไปหมดละ <laughs> โดนอันนี้มันหายไปพร้อมกับโปเต้ เหมือนเหมือนหินในบ้านที่หายไปพร้อมกับผม อ่ะพังก็พังเถอะไม่สนอยู่ละ
เนี่ยผมเดินมาทาง คิดอะไรไม่รู้มั่วๆนะผมมาเจอ ตัวเองทำไว้เลย
อ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่ เอ้ยมันไม่ใช่
ฮะ
ไม้เลยอ่ะเนี่ยที่มีสี่อันอ่ะสี่อันในต้นหนึ่งอ่ะ
อ๋อไม้ไม้ dark oak ไม้ dark oak มาเจ้าไก่มาเจ้าไก่มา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 
ไม่รู้
ลากไก่ลำบากมาก เดี๋ยวผมต้องลากผมต้องหาวัวลากมาที่บ้านด้วยนะฮะ
ที่นอนสียกยกสีเอาดิ
เฮ้ย ไกลจากบ้านมากเลยพี่เดี๋ยวส่งพิกัดให้ก่อน save ไว้ด้วยโอเคไหม
ครับผมครับผมเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดินไปเองละกันโปเต้เดี๋ยวพี่เดินไปเดี๋ยวพี่เดินไปเอง
พี่ต้อง โอเคพิกัดต้องใช้อะไรนะทับอะ
เอฟ สาม เอฟ สาม กด เอฟ สาม
เอฟสามอะไร
เอฟ สาม เฉย
พี่
ไม่ให้ส่งพิกัดให้พี่อ่ะ
ๆอ๋อ
ให้ผมพิมพ์ใช่ไหม
ก็พิมพ์ก็พิมพ์เอามันมันมันก๊อปปี้กัดไม่ได้มันต้องพิมพ์อย่างเดียวอะไรเหรอว่าไง
คือผมได้ยินเสียง skeleton อยู่ใกล้ผมอ่ะพี่
เฮ้ยไม่แน่ หาดีๆอาจจะเป็น spawner ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่นะเป็น spawn
คลิปหน้า พี่ พี่คลิปหน้าผมมาด้วยนะผมอยากเล่นอีก
ครับผมครับผมเริ่มชอบ Minecraft น้องชอบน้องเป็นติ่งน้องเป็นสาวก Minecraft ใช่ไหม
สาวมากเลยพี่อยากเล่นสาวไหมครับ
ครับผมถ้าน้องเป็นสาวก Minecraft ก็ดีละโอเค เราได้ไก่อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะท่านผู้ชม
เขาเล่นเขาเล่นเก่งกว่าผมอีกพี่
ใช่พี่ขุดตรงนี้นิดนึงนะ
ได้หมดเลยพี่
อยู่ด้านหน้าแล้วฮะท่านผู้ชมหมู่บ้าน villager ผมใช้เวลาหาเป็นชั่วโมงเลยนะฮะกว่าจะเจอ เออ ชั่วโมงจริงๆฮะ Minecraft มันเป็นเกมใช้เวลาจริงๆพูดจริงๆเลยใครบอกว่าใครเล่น Minecraft ปุ๊บจะเทพจะเทพภายในยี่สิบนาทีมันโม้ครับผู้ชม นะฮะ อันนั้นอันนั้นคือแบบไม่
อ่าพี่ มันก็มีโอกาสได้นะพี่แต่ว่าอ่ะอันนั้นคือเทพเกินไปนะพี่บางที
เออนั่นเทพเกินไปมันเขาโม้ด้วยซ้ำมาอย่างนั้นน่ะว่าไหม
เขาเคยเห็นคลิปคนหนึ่งที่เขาเล่นภายในสิบนาทีจบค่ายเลือดดราก้อนได้เขาไม่ตัดคลิปเลย
อ่ะ
ก็ใช้ก็ก็ใช้ก็ใช้เตียงอ่ะต้องใช้เตียงอ่ะเตียงแบบ โอ พี มากแรงมากๆ พี่ถึงละพี่เจอแล้วโอ้ โอ้ในที่สุดท่านผู้ชมผมมาเจอหมู่บ้าน villager สักทีนะฮะหลังจากที่หากันมาเป็นชั่วโมงนะฮะ
สิบ เอ็ดสิบสองสิบสาม
โอเค โอเคฮะโปเต้
สี่
เราว่าเราจดพิกัดไว้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้จดอ่ะ
มาฮะพี่จดพิกัดเอง มีเบอร์รี่เท่านี้ไหมอ่ะ จะได้เก็บเบอร์รี่กลับบ้านหน่อย โอ้
มีหนังสือด้วยมีหนังสือด้วย
สวย ไม่มีอ้าวเนี่ยเบอร์รี่อยู่นี่ โคตรใจนักเลงเลยโคตรใจนักเลงเลยหมู่บ้านเขาไม่พอแล้วมาขโมยของเขาอีกโอ้โห สวัสดี เอ็น พี ซี npc โอ้ smoker ของดีขโมยครับผม เตียง npc เก็บไว้ก่อนให้ให้เขาให้เขาให้เขาถือว่านี่เป็นหมู่บ้านของเขา โอ้ ไม่เลวนะในกล่องมีอะไรเอ่ย มีขนมปังโอ้ประทังชีวิตอยู่เปิดโง่ๆไม่เอาฮะ ห้องนี้ล่ะ emerald โอ้มีเมล็ดฟักทองมีขนมปังมี potato ด้วย โอเคฮะตรงอันนี้มีของไหม ไม่มี โปเต้พี่อยู่หมู่บ้าน villager อันหนึ่งอีกที่หนึ่งอ่ะโปเต้อยู่ไหน
อ่ะ
โปเต้อยู่ไหนเอ่ยตอนเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไร
เนี่ยก็อยู่ Mr.songkran
อ๋อนี่ไงโปเต้สวัสดี มา เราว่าเราได้ของที่เราต้องการแล้วก็คือเมล็ดข้าวเมล็ดอะไรต่างๆเนาะท่านผู้ชมนะฮะ เอาไว้เอาไว้พัดนั่นหน้าเลยผมจะมาผมผมต้องทำประตู Nether มาที่นี่ให้ได้แน่ๆท่านผู้ชมนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็ได้เวลาสมมติครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมผมและโปเต้และและเอ่อและโมเดลขอตัวลาไปเท่านี้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันคลิปหน้าก็คือเราเราต้องเราต้องหาหา obsidian แล้วมาทำประตู Nether มาที่นี่ให้ได้ครับผมนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ